ครับ โครงการประตูระบายน้ำแม่สอยตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ประตูระบายน้ำแม่สอยครับครับวันนี้ก็จะมาดำป่าครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเด็ดก่อน ถ่ายวิวกัน
มีเลิกเป็นตี้เป็นตี้
มีเรื่องไปตีเนาะ
ครับ แม่มันขึ้นจัดทีแล้วเนาะ เออกู้ตะกี้ไปไหนล่ะ
ปิกแล้ว
นี่ละแก
ไอ้หายปิกแล้ว
นี่ด้าน น้ำลงครับ ฝายแม่สอย ครับ ฝายน้ำปิงฮะ เดี๋ยวตรงนู้นมีคน เบ็ดกระชากครับเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเขาได้กันก่อน นี่ด้านหน้านะครับ พาดู ไปส่งน้ำครับ มีคนทอดแหนะครับ ลุ่มฝาย มีเรือทอดแหนะครับ จะไปดูเขากระชากปลากันครับ
ปลาไอ้ วายก็ปลา เลี้ยก็
อ๋อปลาสวายปลาเพี้ยสปะป่าเนาะ
ปลา ปลาย่อยปลาปลาย่อยหมีแล้วก็ปลาน้อย
ครับ นี่นี่ วิธีอย่างพ่อท้องอย่างวักปลากะ
ปลา
นี่วักปลาครับวิธีวักปลา หย่อนลงไปฮะ แล้วก็กระตุกกระตุกเนี่ยเนาะ
ถ้ามันถูก
คึกเลยเนาะ
จะตอดมือ
<laughs> ครับ หน้าฝายปล่อยน้ำลงเนาะ ปลามันจะมาข้อเนี่ยครับ ลุงเบิ้ลก็บอก ปลาสวายพ่องปลา เพี้ย นี่เป็นปลาที่ลุงเบิ้ลวักได้ครับมีปลาตะเพียนเนาะ สองตัว เบ็ดนะ ได้เหรอ
ใช่
ว้าปะบูเว้ย นั่นไม่ได้ด่ะ ฮะ
เอามือไปตักใส่หัว
แล้วก็เลยยิงเนี่ย ครับ โอเค มือไปแตะใส่หัวมัน ยี่ไหนก็
พอไปทีเหมือนกันนะ ต้องมาอะไรเดี๋ยวที่การนี่หมด ไอ้ดำไอ้ดำเนี่ยนะ โอ้ไฟอยู่ท่าน รู้ว่าบน ไอ้ขึ้นมาจากไอ้ดำ เอาเอาลงพื้นคานไปก่อนครับต้องพอต้องของคานแล้วป่าให้มันไปเป็นของคานเอาเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวก็ นี่ไปเพียกเหรอ เทมาเลยเทมาเลย มาแล้วครับปลาเพี้ยตัวแรก โอ้สุดยอดสุดยอด โลปลายเนาะโลเนาะ
บาโล
ตอนนี้ได้เห็นตัวแล้วครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ปลาเพี้ยครับตัวที่สอง นี่ พอดีกล้องผม ช็อตครับ พังไปหนึ่งละ น้ำเข้าเนี่ยเอามาแตกเลย ได้ขึ้นมาเปลี่ยนตัวครับเดี๋ยวไปถ่ายภาพใต้น้ำมาครับ โอเคนี่ได้แล้ว นี่ครับ ใส่กระชังมันหมักให้หัน
ไอไอเทนช่างเทน แม่ดอมไปแล้ว สู้ไหววะ
โอ้สู้บ่ไหวได้ไงครับ นี่ปลาเพี้ยไซส์สองโลอ่ะ อันนี้โลหน่อยฮะ นี่ครับปลาบูนตัว นี่ นี่ครับที่ไปดำแต่แกะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหตายตาย <laughs> บัดจ้างนี่บัดได้เลยนะโคตรอีดอะ เจอตัวเดียวฮะเนี่ยเดี๋ยวจะไปดำบนฝายครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะลงน้ำ ปลาโดดลงน้ำไปแล้วไปเดี๋ยวไป หน้าฝายกันรอบครับ สรุปวันนี้ สรุปวันนี้ก็ได้ปลาเพี้ยสองตัวปลาบูตัวครับ ผลงานของน้องเบนซ์เจ้าถิ่นนะ ผมเจอ ปลาเพี้ยตัวเดียวยิงบะโดนฮะ สภาพใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะ นี่ด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้า น้ำปิงกว้างใหญ่มากครับ ฝายมีตั้งสิบประตูกัน เดี๋ยวอีกสักช่วงครับน้ำใสน่าจะ work กว่านี้ตอนนี้ผมมาดำก็ น้ำขุ่นอยู่ฮะ ที่นี่เอาแน่เอานอนมาได้ฮะ แล้วแต่สภาพบางวันบางวันปล่อยน้ำบางวันใช้น้ำบางวันไม่ใช้น้ำถ้าวันไหน มันมีใครทำการเกษตรอย่างก่อใสฮะ ต้องมาตายเอาดาบแน่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ